โดนโดนเอาแล้วครับผมติดแล้วครับ
มันแห้งเอื้อไปเลยน้ำไหลอ่ะ
น้ำไหลนะ เอ้ย
ยิ้มเจ้าเดิม
บ้ายิ้ม
ไหน
บ้า เปล่า เล่นดิ อูดแหงมาครับน้ำไหลเอ้ยไอ้ยามากระดัก AB Fishing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่แม่น้ำปิงนะครับแม่น้ำปิงแม่สอยจำตองนะครับ ก็วันนี้เขามี2แผนที่เตรียมมานะ เดี๋ยวเจ้านี้เอาแผนแรกก่อนครับผม ตีเหยื่อปลอมไปลุยเลย ตอนนี้ก็จะเหยื่อแบบเหยื่อ UL ตัวน้อยๆนะครับ ขาแต่งรอก GOMEXUS นะครับ โอ้โห โอ้กัดปลายเบ็ดเลย โอ้โห แบบโฉบกัดปลายเบ็ดเลย โอ้โหไส้ใหญ่นะเนี่ย โอ้โห โหดมากตัวนี้ ได้เป็นรู้นะ โอ้โห โอ้ใส่งามเลยต่อ อุ๊ย ดีครับ เห็นตัวแล้วครับผม <laughs> ตัวที่สอง อี กัดเอาปลายเบ็ดนี่เลยนะ <laughs> ต่อครับ โดนโดนโดน โดนโดนขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โห ตัวที่สามแล้ว ตัวที่สาม โอ้ตัวนี้ใหญ่เลย โอ้โห ยังมันเลยครับเจ้านี่ โอ้โห โอ้ โห ขาแต่งรอก GOMEXUS นะครับ โอ้โห โห โอ้โห ใหญ่ ใหญ่กัดโหดมาใกล้ๆเลย กัดโหด กัดยังโหด โอ้โห กัดยังโหดเลย โอ้ยหลุดอ่ะ โอ้ตัวใหญ่เลยหลุดอ่ะ มันมือแล้วครับเจ้านี่ แต่กระสูบอยู่4ตัวนะครับพลาดไป2ตัวเนาะ แผน2อันนี้เขาจะตีหน้าดินนะครับตกเหยื่อสดนะครับทริปนี้ลืมบอกไปเนาะมากับน้าจิมมี่ เน่นะจิมมี่ก็โคตรโซ่เหยื่อสด อันนี้เป็นเขียดเนาะ เขียวคล้ายๆขอจิกนะครับประมาณนี้เลย ขอเป็นไปตูบเลย ฮ่าฮ่า โอ้ยังเคย หรือเปิดนรก หมอไอ้ตายเตะ โอ้ งามงามงามอยู่ ในจิมมี่ใส่เขียดแต่ผมจะลองใส่ไก่ ใส่ไก่สดเลยนะ ตัวเบ็ดสองตัวเลย ไป พอแล้วมั้ง โอ้น้ำลึกก็น่าจะประมาณ อกอะประมาณ เปิดเบรกไว้ เปิดเบรก อีกหนึ่งคัน ใส่ไก่เหมือนกัน เฮ้ยกันนั้นอุ้ยกันนั้น กระตอดเลย สี่กันนะวันนั้นจิ้มเป็นสองกันนี่เป็นเขียด ผมใส่ไก่สองกัน โอ้ยตอดละอุ้ย อุ้ยใส่ไก่ตอดแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดแล้ววะเฮ้ยลองอุ้ยอุ้ยดูปิดเบรก เอาแล้วครับผมติดแล้วครับ ปลายัง ปลาอะไรเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย ปูโค ปู โอ้ใหญ่เนี่ยจักรวาลตัวเนี่ย โอ้โหมาแล้วมาแล้วตัวแรกของหน้าดิน ตอนนี้นะจิมก็ตกชิงเหลียวเนาะเพื่อเอา ให้มันได้ปลาตัวน้อยๆมานะครับเพราะจะเป็นเหยื่อมันครับเป็นเหยื่อหน้าดินนี่ โอ้อันนี้มันใหญ่ๆไปกะจิม เนาะเป็นเหยื่อใหญ่ไปเนาะมาได้มาได้มาได้เอาไป อันนั้นจิมจอมก็กระจอมนะชิงเหลียว เหยื่อไส้เดือนเหยื่อน้อยๆเลย ไป อ้าย ไหลก็ไหลตอดก็ตอด จมแล้วอุ้ยโดนอุ้ย อันนี้เป็นปลาไก่เห่เนาะ นี่ โอ้ยไปแล้ว อันนี้เป็น ทางผ่านของเรือเลย แบบเรือเจ้าบ้านมาเยอะมาก เรือลำน้อยเดียวยังคืนแต่คืนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปากิวิต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เก็บไว้เก็บไว้เก็บเฮ้ยเฮ้ยติดเลยเปล่าวะ ฮะ เฮ้ยดู จึ๊ก โอ้ปติด ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยิ้มใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยิ้ม ใหญ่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  โอ้โห โอ้ย
ที่โพ
ใหญ่นั่นน่ะ ใหญ่เลยยิ้ม มันยังแห้งเอ็นไปเลยน้ำไหลอ่ะ
น้ำไหลน้ำไหล มันดึงบลับบับเบียบอะ
แห้งมากอ่ะ มันรุนแรงชิบหายเลยว่ะ ยิง โอ้ย โอ้โห แรงดีขนาด แรงดีมากปลาน้ำไหลเนี่ย โอ้ โอ้ โหอย่างรับเลยอีอ่ะ โอ้ แรงดีมากเลย แรงดีมาก โอ้ โหมันน่าเชื่อว่ะ โอ้โห มันอึดขนาดไว้ตัวเนี้ย โอ้ รุดได้ไงอ่ะ
วุด
รุดเลยเหรอ
วุด
โอ้โห พุดไปเลยอ่ะ เอาพุดได้ไงอ่ะ
ฟันมัน
ฮะ
ฟัน
โอ้ใหญ่มาก ได้อ่ะ ก็คือเสียดายมากอ่ะ คือมาตามห้าครับตัวเนี้ยที่เห็นตัวอยู่เนี่ย เทโพนะ แต่ปูตีสายช็อกเนาะ ช็อกลิด40 ปอนด์อะปูดอะ โห เสียดายมาก มาลุ้นกันใหม่ครับ ตอนนี้สี่กันนี่ เป็นไส้ไก่หมดแล้วนะแต่พอได้กี้มากินไส้ไก่แล้ว โอ้นี่ครับ ตอดเหเอา จิ้มดูแล้วป่าดูกระชังเนาะกระชังหรือพงพางก่อนอ่ะ ปลายเบ็ดปลายเบ็ดระวังเลยระวังเลย จิ้มดูโอ้ โหปนได้แต่หนู โอ้ อีเฮามาตีหน้าดินมันมากินกะ
ไปเพี้ยเมื่อกี้ไปเพี้ย
มากินเบ็ดดิ
โอ้โหเขาว่าบางคนก็มากินบางคนมากิน
ตัวประมาณสัก วันนี้โลหิมบโลแท้โลอ่ะ ตา
น้ำอ่ะ
นั่นปลาบ้าจิม
ไหน
ปลาบ้า
โอ้อะไรก็
โอ้ ปลาแชมบ้า
มาบ้าครับเนี่ย
โอ
เอาตัวนี้ครับตัวไหน
้ นี่ครับทอดแห ปลากาดำหรือปลาเพี้ยเนาะกิโล 150นี่
โอ้
ขอบคุณครับ นะครับ โอ้ม่วนม่วนม่วน ลองตีหน้าดินเหรอ ปลากระมัง หรือปลาหวีนะบ้านเขาห้องปลาหวี ตัวใหญ่เลยนะ เฮ้ย เจ้าเดิมมันกินดีเว้ย
โอ้โห ตัวใหญ่ว่ะ
ตัวแล้ว โอ้ลองอาหารใส่หน้าดินเนี่ยกินดีอ่ะลงแป๊บเดียวกินเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่เลย ตัวแล้วครับ เสริมไปนะครับ <laughs> คือตอนมาใหม่ๆอ่ะตรงนี้ยังเป็นหินเป็นทรายอยู่นะ ตอนนี้น้ำขึ้นนะเหมือนกับมันปล่อยน้ำตีฝ่ายมานะครับเนี่ยโหดูเบ็ดอยู่ในน้ำหมดเลย <laughs> นี่ เบ็ดดาดินเราอยู่ตรงนี้ เสริมไปนี่ หลายตัวแล้วนะไปประมาทนะ เฮ้ย โอ้ยโดน โดน มาแล้ว สู้สู้เฮ้ยเจ้าเดิม เหมือนกันหมดไป ไปก่อนปิกบ้านนะครับผมแวะตีกระสูบผมกำ <laughs> จิ้มเยอะแล้ว โอ้อยู่ไกลๆพุ่น ปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่น ปุ่น ขึ้นมาแล้ว โย่ ได้แล้ว โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
สวย
ฝึก
ฮะ
ฝีมืออะ
ฝีมือกะ
เอ็นเลย โดนนะจิ้มทุ่มตัวแล้ว ผมกำลังจะเกี่ยวเหยื่อ
น่าจะใหญ่นะครับ
ใหญ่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 
ใหญ่หรือว่าติดอย่างไรผม
ใหญ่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  ใหญ่ ใหญ่ครับ โห มันแรงฮอตเฮ้ยพระเจ้าผมได้สักตัวมันแรงฮอตเบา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  เล่นดิ โหใหญ่ใหญ่ใหญ่แน่นอน ยิ้มเดี๋ยวเอาได้ดิ หุยหุยหุย หุยปล่อยมันอ่อนอ่อนอ่อน หุย โอ้ใหญ่เบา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 เลย โอ้โห นี่ครับแต่เจ้าผมโดนตัวนะคือ แบบ ลากไปสุดปิดอ่ะโอ้โห นาจิมเหมือนได้ลาป่าเพี้ยเลยเนอะ แล้วกระสูบดูดู ดู โอ้โหเกือบ2นะตัวเนี้ย โอ้โหสุดยอดว่ะ ว่าจะปิกบ้านเจ้าตาย โอ้โหนี่ครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด ลองเหยียบตัวใหม่ดู ดีมดีมผู้นายเหยียบตัวเนี้ย ดู หาละหาละหาละ เห็นละเห็นร่องรอยละเห็นร่องรอยละ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ็ม เอ็ม เฮ้ยยังไง โอ้ยอูดแหงมาครับน้ำไหลเอ้ยไอ้ยามกระดาษก็ขำไหมก้า
อันนี้มีนี่นะ
ไอ้ยัง อุ้ยเอาละเอาละ อุ้ยกระดาษก็ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจิมมาอยู่ใกล้ๆน้ำหน่อย จิม จิมอยู่ใกล้ๆน้ำหน่อยมาอยู่ใกล้ๆน้ำหน่อยตะลึงตะลึงตะลึงโอ้โหจิม มัน สูสีเว้ย รอดเหลือหน่อยเว้ย โอ้โห ว้า โอ้ย ครับก่อนปิกบ้านเนาะได้แฮม3ตัวนะครับ ดูตัวนี้ นี่ ไปโอเค ไปถึงเวลาต้อง ปิกบ้านแล้วครับผม ก็ม้วนอยู่นะ แต่ปลาใหญ่อ่ะอย่างที่เห็นนะครับคือพุทธไปเหรอ คือ5อัพ5อัพแน่นอนเป็นปลาเทโพนะครับเห็นตัวอยู่ แต่กระสูบอะได้ โอ้4 5 6 7ตัวเลยนะ
รุดแหม
รุด ไส้บิ๊กๆเลย โอเคเดี๋ยวทริปหน้าจะไปกันที่ไหนนะครับกดกระดิ่งกดติดตามรอเลยเด้อ คลิปนี้ผมก็ได้จิมขอตัวกันไปลากระสูบกันก่อนนะครับผม บาย รักษาตัวกันด้วยนะครับผมเย้